ไม่เอานะจ๊ะ ไม่เอานะจ๊ะ หืม
น่าออดอ้อนออซะ ไปอยู่กับหลวงตาไหม หืม ลูกไม่ถูกกันกับรวยอ่ะชอบทะเลาะกันอ่ะ มีส่งไปอยู่กับหลวงตาตัวหนึ่งไปไหมลูก หืม ไปไหมครับ แล้วแล้วรวยก็เดินผ่าน ไปไหมไปอยู่กับหลวงตาไหมอ่ะ ไปอยู่กับหลวงตาไหม มีไปส่ง นะ ถ้าไม่ถูกกันกับรวยก็แยกกันอยู่ ให้โชคไปอยู่กับหลวงตานะให้รวยอยู่กับมี เพราะโชคไม่ค่อยถูกกับเพื่อน โอเคไหมอ่ะ ไปไหมลูก ไม่เอาเหรอ <laughs> ไม่ไปอยู่กับหลวงตาเหรอลูก วันนี้มีหยุดนะมีไปส่งได้นะ ไปไหม ไปไหมลูก ไปอยู่กับหลวงตาไหมครับ หืมมีไปชงวัด มีไปชงวัดไปไหม มีไปชงวัดไปไหม หืมวัดป่าใกล้ๆนี่ ไปไหมลูก ไปไหมครับ ไปอยู่วัดกันนะ หลวงตามีหนมหนมเยอะเลย
ชอบทะเลาะกับเฮียรวย
อืมชอบทะเลาะกับเฮียรวยเนี่ยส่งไปอยู่วัดเลย
เฮียรวยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมไปไหม
เฮียรวยแค่เดินผ่าน
หืม ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปทำตัวดีๆนะลูก
งั้นอย่าเกเรเฮียรวยนะ ได้ไหม ไม่เกเรเฮียรวยได้ไหมลูก ไม่ <laughs> ได้ ไม่ขี้ม้าเนี่ย อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้มีจุ๊บเฉยเลยอืม แม่ทำโทษก่อน นี่ทำโทษก่อน ไม่รู้อะไรงองแงงงองแงง